สวัสดีกันนะครับน้องๆม .หก นะครับอันนี้ก็จะเป็นบทที่สาม นะครับหรือหัวข้อที่สามแล้วของสถิติม .หก ก็คือหัวข้อความสัมพันธ์เชิงฟังก์ชันระหว่างข้อมูลนะครับบทนี้ก็ชีตบางๆนะครับเหมือนบทที่แล้วเลยนะครับก็เรียกว่าเป็นหัวข้อสุดท้ายแล้วของสถิติม .หก อย่างที่พี่หนึ่งเคยเกริ่นมาตั้งแต่สองบทแรกแล้วว่าสถิติม .หก จะแบ่งเป็นสามบท นะครับหรือสามหัวข้อใหญ่ๆนะครับก็ตั้งใจเรียนละกันเพราะว่าเวลาไปสอบแพทหนึ่งเนี่ยนะครับในบทสถิติออกข้อสอบเยอะมากๆนะครับอาจจะเรียกว่าเยอะที่สุดในบรรดาเลขหรือคณิตศาสตร์ม.ปลายเลยก็ได้ นะครับและที่สำคัญคือออกข้อสอบไม่ยากด้วยใครอยากสอบแพทหนึ่งได้คะแนนดีๆสอบโควต้าสอบรับตรงต่างๆได้คะแนนดีๆบทสถิตินี้ทิ้งไม่ได้นะครับผมก็คงไม่มีอะไรมากนะครับม .หก กันแล้วก็เป็นว่าเกรดสี่ทุกคนและสอบเข้าในคณะหรือมหาวิทยาลัยที่ตัวเองต้องการได้ทุกคนละกันโชคดีครับ